สวัสดีครับ กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้มาเจอข้าวล้มนะครับ นี่ติดบ้าน ติดหมู่บ้าน วันนี้บุกลุยในโซนบ้านเข้า ตำบลปะกวม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ คอนโทรลโดยเสี่ยคริส เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เจ้า DC 105X อันนี้คือดันข้าวล้ม ดันข้าวล้มนะครับ ไม่มีน้ำจม แบบนี้ก็สบายๆ นะครับนี่ กลืนข้าวแบบสบายๆ อันนี้เพิ่งย้ายมาลงนะครับ เพิ่งย้ายมาลงเมื่อตะกี้ เมื่อเช้าก็ไปลุยอยู่อีกแปลงหนึ่ง อันนี้ก็มี 14 ไร่กับ 20 กว่าไร่รออยู่ แต่ว่ามาตอนบ่าย 4 โมงแล้วก็ เราก็เลยมาลงเอาไอ้ตรงนี้ 3 ไร่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ช่วงนี้จะยังไม่ดันนะครับกลางคืน เพราะว่าเห็นใจชาวนาด้วย ข้าวราคาถูก การเก็บเกี่ยวก็ต้อง ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ อีกประมาณ 2-3 วันก็ เดี๋ยวน่าจะได้ลุยทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ เพราะว่าข้าวก็เริ่มสุกเต็มทุ่งหมดแล้ว นี่เราก็ตามเสี่ยคริสมาดู นี่ก็มาลง นี่ติดหมู่บ้าน ส่วนมากข้าวจะล้มนะครับ นี่ติดหมู่บ้าน เพราะว่ามันจะสวย ปุ๋ยธรรมชาติเยอะ นี่ดันแปลงนี้ 3 ไร่เสร็จเราก็กลับ พรุ่งนี้ก็มีนัดกัน 70 ไร่ กะว่า 2 วันไปตรงนั้น แล้วก็จะมาเก็บอยู่โซนนี้ต่อ นี่ดันแบบข้าวล้มนะครับ นี่ข้าวล้ม ไม่มีติดคอนะครับ ไม่มีติดคอ เพราะว่าเราใช้เป็นเกลียวดัน ก็ถือว่าสูตรนี้สเปคนี้ <laughs> โอ้ ใครมาโวยวายครับนี่ เจ้าถิ่นมาโวยวายแล้ว ทีมงานครับ รู้จักกันดี แถวนี้ โซนนี้ มาแล้วไม่ผิดหวัง นี่ ดันกันไป เงียบกริบ ไม่มีดังคุกคิกเลยครับนี่ นะ ลองแมคโครทำไมเฮ้ย ลองบอแมคโครทำไมเฮ้ย ก็จะนิดหน่อยนะ บันลงบอเฮ้ย นี่ บลาเมน อี บลอมอยู่อามักไฟมาเลยเนาะ
นี่ก็มากันเลย ก็ต้องเกะจักอีเดอโร
ចេញអា 60 មូរួចខ្លួនវិញ ឡា 100 พอ ដាក់เนี่ย មានงบจำกัดเนาะ ไอ้โกนเอามอไซค์ออก โอ้ เงียบกริบเลยครับ คันนี้ ข้าวล้มครับ ข้าวล้ม ล้มแบบติดดิน แต่ไม่มีน้ำ หมุนตัวจวดจ้าดพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปเทก่อน โอ้ ติดดิน เอาไปเทแล้ว ยังไม่เสร็จครับ เหลือบิ่งหนึ่ง เดี๋ยวตามไปดูก่อน ส่งถึงที่ เอ้ย สายไฟถอยมาก่อน เอ้ย ไอ้นี่ไม่ ฮะ มันเคยใจเพลือ ถอยมาก่อน โอ้ ไอ้ลูกน้องก็ไม่ยอมบอก นะ โอ้ ไปคราหนู เกือบไปแล้ว สายไฟ ដាក់มากองซะเลย เดี๋ยวมาดูว่าสะอาดสะอ้านไหม อันนี้ข้าวล้มนะครับนี่ โอ้ ใช้ได้อยู่ ข้าวล้ม มันเต็มอุ้มเลยอ่ะ
เต็มนาน
โอ้ย ลอกเลย เดี๋ยววันนี้เหลืออีกบิ่งหนึ่งนะครับ ก็พอก่อน เข้าไปเช็ครถเช็คอะไร ตรงไหนบกพร่อง ได้ข่าวว่ามีลูกปืนตัวหนึ่งนะครับ แตก เดี๋ยวก็ไปถอดคืนนี้ ตอนนี้ก็ส่งมาถึงที่ ข้าวก็ถือว่าสะอาดสะอ้าน พรุ่งนี้หลายไร่ครับ จวดแน่นอน ติดตามด้วยนะครับ นี่ก็เถ้าแก่ใหญ่ มีลูกน้องคนหนึ่งนะครับ ติดรถดูแล ช่วยดูแลกัน มีปัญหาขัดข้องอะไรก็ต้องรวดเร็วทันใจ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ อ้าว หน้าตำรวจ เดี๋ยวไปเก็บต่อครับ นี่ก็ถ่ายข้าวออกก่อน เหลืออยู่ประมาณบิ้งหนึ่ง คริส เปิดพัดลมอีกนิดนึงเลย เอา จบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ